September we met. I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed. Couldn't leave me alone. Text me every time that you pick up the phone. And I had control in the driver's seat, but my hands are slipping off the wheel. Now the table.
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery นะครับวันนี้ก๊อฟจะพามาชมนะครับ Ford Ranger นะครับ Cab เอ็กซ์ แอล Plus Sport นะครับปีโมเดล สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ คันนี้นะครับราคา หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะครับเดี๋ยวก๊อฟพาไปชมนะครับว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้าง เริ่มจากข้างบนนะครับคันนี้นะครับเป็นสกู๊ปทรงสูงนะครับลูกค้าเลือกสกู๊ปนะครับเป็นสี two-tone นะครับเป็นสีดำด้านนะครับตัดกับสีแดง มาพร้อมกับสติกเกอร์นะครับข้างฝากระโปรงคำว่า Ranger นะครับสีดำ กระจังหน้านะครับเป็นกระจังหน้าเดิมนะครับที่เพิ่มเติมนะครับก็คืออะคริลิกนะครับคำว่า Ranger สีขาวนะครับแล้วก็ตัวไส้กระจังนะครับเป็นตัวรังผึ้งนะครับสีดำแดง ลูกค้าสามารถแจ้งได้นะครับว่าชอบแบบไหนนะครับก็จัดให้ได้หมดเลยนะครับครอบไฟหน้านะครับเป็นสีดำด้าน ซุ้มล้อนะครับขนาด หก นิ้วนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นสีดำมันอย่างนี้นะครับดำด้านแบบมันๆแบบนี้นะครับเลือกลูกค้าเลือกแบบมีหมุดนะครับลูกค้าท่านใดนะครับชอบแบบไม่มีหมุดนะครับหรือ สี่ นิ้ว สาม นิ้วอะไรสามารถแจ้งก็ได้นะครับก็มีให้เลือกหมดนะครับทุกแบบ มาส่วนที่ล้อนะครับคันนี้นะครับเป็นแม็กนะครับลายหยดน้ำนะครับพร้อมยาง Monster เอ ที สาม นะครับเป็นยางตัวใหม่สุดนะครับของ Monster นะครับต้องบอกเลยว่าสวยงามนะครับดอกโหดๆแบบนี้เลยตามสไตล์ Monster นะครับ กระเถิบขึ้นมานะครับตัวนี้นะครับแก้มข้างนะครับจะมีไฟนะครับลูกค้าสังเกตนะครับถ้ารถ Ranger คันไหนนะครับขับแล้วแบบตัวแก้มมีไฟอย่างนี้นะครับก็จะเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus นั่นเอง เพิ่มนะครับข้างบนนะครับอันนี้เราเพิ่มเติมนะครับเป็นราวหลังคานะครับเป็นสีดำด้านกันสาดนะครับตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นสี่ชิ้นนะครับตัวแคปนะครับลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับแล้วว่าจะเป็นคู่หน้านะครับหรือเป็นสี่ชิ้นแบบนี้นะครับ เบ้ารองมือเปิดนะครับเป็นสีดำ พร้อมกับสติกเกอร์นะครับคำว่า Ranger Wildtrak นะครับเป็นสีดำแบบนี้รอบคันเลย โรลบาร์หลังนะครับลูกค้าเลือกเป็นของ Outlander นะครับ ตัวนี้มีห่วงยึดด้วยนะครับสามารถต่อตะแกรงได้โดยที่ไม่ต้องเจาะเลยนะครับ ท้ายกระบะนะครับก็จะมีสติกเกอร์นะครับเบ้ารองมือเปิดนะครับฝาท้ายนะครับแล้วครอบไฟท้ายกันชนท้ายตัวนี้นะครับเดิมมาจากโรงงานนะครับ ต้องบอกสวยๆเลยนะครับคันนี้นะครับสีดำตัดแดงนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับ Ford Ranger นะครับ Ford Everest นะครับก็ขึ้นเบอร์โทรนะครับแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้นะครับสามารถติดต่อสอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือนรูปแบบการตกแต่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็จัดให้ลูกค้าได้หมดนะครับอย่างคันนี้นะครับก็ทำโปรเอาไว้นะครับตอนนี้นะครับเริ่มต้นนะครับใช้เงินออกรถศูนย์บาท ท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ